ขอถามเจ้าเรื่องหักเขาละเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าอ้ายจนจะทนได้ บ่ คืออุปสรรคขวางทางหาที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะ ทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวายแอว เธอทนได้ไหมถามหัวใจและตัวเองไม่นอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ และพี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางด้านความมีของน้ำยากกินทางชีวิตไอ้บ่นิ่งสิสูงขึ้นมาต่ำลงหลายห้อยของบันพอบนทางตันแรงใจฉันนั่นคือเธอสิฟ้าฟันดันดิน ยุ่งหรือฮีดินบินตอมพร้อมสิไลขันเป็นเจ้ารับได้สิขุดไม่คนต่อ เจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีแต่คอยเพียงฝันเคยกับพันหายสิทธิ์ เสียงคำมินว่าไอ้จนละจะทนได้บ่เจ้า รับได้บ่น้อคำคนเว้าแฟนเจ้าต่อยตำ ขันเจ้าพร้อม อายสิยอมลำบากตรากตรำ เหนื่อยกายจะทำสุขระทำอยู่ที่หัวใจ แฟนของอายาโทษเด้อหัวใจจะทนได้หรือขันเป็นเจ้าบ่ยอมสู้ทุกข์ ถามเจ้าทนได้บ่ความ สุขอยู่ในหัวใจ ขายเนี่ยมันเห่าเร็วแล้วขายบ่ออกสามสิบแปดแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยครับผม เฮ้ย
และนี่คือตรีชัยณรงค์โอ้
สวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆอะ
ฝากมา
พวงพวงพวงมาลัยไปไหนแล้วอะ
ฝากไว้ข้างๆครับตรงนี้
ว่าจะขอสักพวง ได้ไหมได้ไหม
ขอพวงมาลัยใช่ไหมพวงหนึ่ง
เรารู้
เออ
เรารู้ไต่พี่ๆดีเจแล้วเรารีบเก็บก่อนเลย
โอ้เห็นไหมโอ้โห สุดยอดจริงๆนะ
ค่ะนะคะ
เห็นพวงมาลัยเมื่อกี้นี้โอ้โหสมฉายาจริงๆคือแรงไม่แผ่ว
ใช่ ใช่ค่ะเยอะ
ฉายา
ก็ขอบคุณ
มาก
คือ
แม่ๆครับขอบคุณแฟนๆคือเก้าสิบลูกทุ่งลำไทยด้วย
ลูกทุ่งมาลัยเงินล้าน
อ่า
โอ้
ค่ะนะคะ
สุดยอดจริงๆฮะ
จ๋าเอา
อะไรนะ
เอาอีกเหรอ
อีกบ่
เอาอีกเหรอ
โอ้ยบักหลามีงานตัวตัวแม่
เออ
แล้วจากนี้ผมกับสิบืนไปเมืองทองท่านี่ผลแล้วตามไปมวนต่ออยู่เมืองทองผุนเด้อ
เออ เออ
เออป้าเขาแรงเยอะมากเลยนะ
เออ
เออใช่
เออนะคะ
พลังเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซีนนี้หน่อยขอซีนนี้แป๊บนึง
ใช่ค่ะ
ครับผม
อะไรคะ โอ้
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
นี่
ดีขึ้น
พี่ตั้มรู้นะว่าไม่ทิ้งนี่เก็บใส่กระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวอะ
ฮะ ประมูลประมูลเอาไหมประมูล
เอ อ
ใครสนใจ